สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ในตอนนี้นะครับแฟนๆสาวไทยเริ่มเป็นห่วงกับโปรแกรมการแข่งขัน 2 รายการสุดท้าย ในระดับนานาชาติของปีนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนที่จะมีการแข่งขันเอเชียนเกมสาวไทยของเราจะต้องพบงานหินอันแสนหนัก ซึ่งจะต้องใช้พละกำลังมหาศาลถึงที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ดังนั้นเพื่อนๆคิดว่าไงครับ เพราะว่าหลังจากจบการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกกันแล้วในวันที่ 24 กันยายน เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขัน ที่สาวไทยจะพบกับทีมชาติโคลอมเบีย จนถึงตอนนี้ผมคิดว่าสาวๆของเราคงร่างกรอบกันแน่ๆครับ แล้วเมื่อถึงการแข่งขันอีกครั้ง ก็จะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนเกมที่ประเทศจีน โดยมีช่วงระยะเวลาห่างกันแค่ 6 วัน ก่อนการแข่งขันจากรายการต่อรายการ โดยที่วอลเลย์บอลเอเชียนเกมจะแข่งขันในระหว่างวันที่ 30 กันยายน ถึง 7 ตุลาคมนี้ แต่เราก็ยังโชคดีอยู่นะครับว่า ในรอบแรกเราอยู่กลุ่ม B ร่วมกับไต้หวันและมองโกเลีย ก็ถือว่าเป็นงานไม่หนักสักเท่าไหร่นะครับสำหรับสาวไทย โดยที่เขาจะคัดเอา 2 อันดับแรกเข้ารอบต่อไป คิดง่ายๆก็คือ เราก็คงผ่านมองโกเลียได้อยู่แล้วครับ แล้วโปรแกรมการแข่งขันก็ออกมาแล้วดังนี้ วันที่ 1 ตุลาคม เวลา 13:30 น.ไทยพบไต้หวัน วันที่ 2 ตุลาคม เวลา 13:30 น.ไทยพบมองโกเลีย ทีนี้เราลองไปดูผลงานที่ผ่านมาในศึกเอเชียนเกมกันครับ ซึ่งเท่าที่ผมเช็คดูสาวไทยของเราได้รับรางวัลเพียงแค่ 2 รางวัลก็คือ รางวัลเหรียญทองแดงในปี 2014 และล่าสุดรางวัลเหรียญเงินในปี 2018 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ดังนั้นมีเรื่องที่น่าคิดอยู่หลายอย่างเลยทีเดียวครับ เพราะว่าหากจะได้แชมป์รายการนี้ ก็คงไม่แคล้วส่งชุดใหญ่ชุดเดิม หรือเป็นแค่นักกีฬาบางคน อีกอย่างแน่นอนว่าการแข่งขันมีผลคะแนนสะสมอันดับโลกอยู่ครับ แต่ที่แน่ๆ เรามีนักกีฬาตัวสำรองที่คอย support อยู่หลายคนเลยครับ ซึ่งล้วนเป็นนักกีฬาที่ร่วมซ้อมกันมาในแคมป์ฝึกมาตลอดปี และยังได้ร่วมรายการสำคัญหลายรายการอีกด้วย โดยผมคิดว่าสิ่งที่เป็นไปได้ อาจมีรายชื่อสาวๆเหล่านี้ในศึกเอเชียนเกมก็คือ ตำแหน่งตัวรับอิสระ สุภัตตาไพโรจน์ตำแหน่งบอลเร็ว ชิตพรกำลังมาก วัชริยานวลแจ่ม ทิชกรบุญเลิศ ตำแหน่งหัวเสา สุทัตตาเชื้อบุหลิม นัชชิมากุบแก้ว วลิศลาศรีทาเลิศ และตำแหน่งเซตเตอร์คนใหม่ ดลพรสินโพ และทีนี้ต่อไปปลายเดือนนี้ ก็คงขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆหลายอย่างเลยครับ เพราะว่าเมื่อถึงในช่วงนั้นแล้ว ก็ยังไม่รู้สถานการณ์ต่างๆว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่สิ่งที่ได้เสนอไปนั้น ถือว่าเป็นแนวทางที่ทางสตาฟโค้ชอาจจะพิจารณาได้ ก่อนที่สาวๆทีมชาติไทยจะโยกย้ายกันไปเล่นยังลีกต่างแดนกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ